พี่เอาของขวัญมาให้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนหน้าแข็งอย่างเดียวเลยพี่เอาของขวัญมาให้ จะยังไงดีวะจะยิ้มดีไม่ยิ้มดี ไม่เชื่อในบทนะหงหงต้องเชื่อในบทสิลูกเพราะตอนนี้หนูเป็นบทที่ได้รับของขวัญไงแล้วหนูก็ต้องเห็นกล่องแล้วลูกเฮ้ยดีดีจังเลยขอบคุณค่ะใช้สายตาพูดหมดเลยไม่ต้องใช้คำพูดภาษากายสื่อสารได้ แล้วก็ชัดด้วยบางทีถ้าเราไม่ต้องพูดก็ชัดถ้าเราเชื่อในบทแววตามันสื่อสารเอาใหม่พร้อมคิว action พี่เอาของขวัญมาให้ ไม่เอาหงอย่าเล่นรู้บท หงชอบเล่นรู้บทนะลูกคุณครูเข้าใจนะว่าหนูรู้ว่าหนูต้องเล่นเก่งเอาของขวัญมาให้เนี่ยแต่หนูอย่าพึ่งดิลูก หนูอย่าพึ่งไปไปรู้สิว่าครูจะเอาของขวัญมาให้ครูจะเอาขี้มาให้ก็ได้ ใช่ไหม มันอย่าดีใจไว้ก่อนดิลูกแล้วตาดีใจตาผีหลอก ผีหลอกเลยตาโตผีหลอกเลยมันไม่ใช่ผีหลอกมันดีใจได้ของขวัญ ดีใจได้กับพี่ก็ได้อ่ะง่ายๆถ้าของขวัญมันไม่เห็นภาพก็เล่นกับพี่เลยคิวพร้อม action ดีใจได้ของขวัญ ขาขออีกทีหนึ่ง พยักหน้าขยับหน้าให้ชัดหน่อยมองเงยหน้าให้ชัดหน่อยเออ ดีใจได้ของขวัญ เออแบบนี้คิว action ดีใจได้ของขวัญ นั่งลง